สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเมาท์มอยกระเทยเฒ่านะคะ มารีวิวแอร์เคลื่อนที่ที่ใช้จริง เต็นท์ก็ใช้จริง ตอนแรกอะซื้ออีตัวเนี้ยมาก่อน อีนางแอร์เนี่ย มาก่อน 4 ปีแล้ว จะใช้เฉพาะฤดูร้อนอย่างเดียวค่ะ 2-3 เดือนเนี่ยที่มันร้อนนรกแตกเนี่ยคุณ ก็สั่งจากซื้อจาก Lazada ไหมจำไม่ได้แล้ว 4,000 กว่าบาท แล้วใช้ส่วนลดนู่นนี่นั่นเนี่ย คือมันร้อน ตอนแรกก็ใช้พัดลมไอน้ำที่ใส่น้ำแข็งอะ ซื้อน้ำแข็งวันละ 10 บาทก็ไม่สามารถจะบรรเทาความร้อนเลยค่ะ ยังระอุ แล้วก็เต็นท์เนี่ยฉันก็สั่งซื้อตามมาทีหลังมุ้งหรือเต็นท์เนี่ย มันก็จะมี 2 รูอะไรเนี่ย ฉันก็สั่งมาจาก แอป Shopee ไหม ถามว่ามันก็โอเคนะสำหรับบ้านเช่าอะคุณ แต่ถ้ามีบ้านเองก็ติดแอร์ผนังไปเถอะค่ะ อันนี้บ้านเช่าอะมันก็ได้แค่นี้แหละค่ะ มันก็ต้องอย่างเงี้ย เบ็ดเสร็จก็ค่าไฟถามว่าเปลืองไหม มันก็เพิ่มมาประมาณ 400 กว่าบาทอะนะ เปิดวันละประมาณ 8 ชั่วโมง ถ้า เนี่ยแล้วแอร์เนี่ยคุณถ้ามันทำงานหนักๆเนี่ย หมายถึงว่า สมมติว่าถ้ามันเย็นฉ่ำนะมันก็ตัด แต่อย่าให้มันตัดบ่อย คุณก็ตั้งอุณหภูมิ 24-25 มันก็ตัดบ่อย แต่มันก็เย็นแบบไม่ฉ่ำอะ ฉันเปิด 22 มาเลยค่ะ มันจะฉ่ำๆ มันก็ตัดอยู่ แต่มันก็ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนอะ 40 องศาคุณขา ไม่ไหวอะค่ะ ฉันก็ขอ 22 แล้วกันข้างในเต็นท์เนี่ยให้มันฉ่ำแบบเหมือนอยู่ในตู้เย็น <laughs> นะคะ กระเทยเฒ่าก็มาเมาท์มอยแค่นี้แหละค่ะ ก็สำหรับคนที่อยากจะซื้อก็ลองคิดดูนะคะ ก็ใช้ได้อยู่ ฉันใช้ยี่ห้อนี้อยู่จริงๆ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะคะ ใช้จริงไม่จกตาค่ะ สวัสดีค่ะ